บรรยากาศก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ นี่ พรุ่งนี้มะรืนนี้หิมะก็จะตกอีกนะคะ นี่รอยเท้า รอยเท้าบนพื้นทราย ทรายขาวหิมะนะคะ นี่ บรรยากาศ ในช่วงของตะวันจะตกดิน บรรยากาศแถว Countryside นะคะ ดูแล้วสบายตาดี เห็นหิมะขาวๆ นี่ก็เป็นถนน Country road, take me home to the place I belong, Pennsylvania. Yeah.